ค่ะมาดูความรักของสาวร็อกรุ่นใหญ่กันดีกว่านะคะสำหรับพี่ใหม่เจริญปุระนั่นเองค่ะหลายคนก็สงสัยนะคะว่าเห็นดูแข็งแกร่งแบบนี้เนี่ยแล้วก็ทำงานมาตลอดทั้งชีวิตของเธอแบบนี้เนี่ยกำลังใจที่สำคัญเนี่ยคือใครกันแน่คะ แฟนคำสั้นๆเนี่ยที่หลายคนเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ต้องการในชีวิตนะคะสำหรับร็อกเกอร์หญิงของเมืองไทยอย่างคุณใหม่เจริญปุระค่ะเธอมีความเห็นต่างกันในเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าชีวิตในช่วงนี้เนี่ยจะต้องโหมงานอย่างหนักแทบไม่มีวันได้พักเลยนะคะเธอก็ยังมีกำลังใจดีๆจากคนรอบข้างที่ไม่ใช่แฟนค่ะคอยมอบให้เธอมาเสมอ
ความรักที่มีต่อเสียงเพลงค่ะ แต่ความรักอย่างอื่นก็ดาดดื่นทั่วไปค่ะ จริง ๆ แล้วพี่ใหม่เนี่ยมีเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรอยู่นะคะแล้วก็รู้จักกันมา ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็เป็นผู้จัดการพี่ใหม่ ตอนนี้เป็นทั้งผู้จัดการเป็นคนขับรถ เป็นคนทำกับข้าว เป็นคนดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าถ้าเป็นแบบฉันแฟนคู่รักจะเดินกันแบบอะไรเงี้ยพี่ใหม่ไม่มี ไม่อยากมีด้วย เพราะว่าจริง ๆ แล้วเคยมีแฟนมาแล้ว มีแฟนมาแล้วแบบเคยมีแล้วไงเหมือนเคยกินข้าวแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็รู้สึกว่าเออเราเราชอบคำว่า เอ่อเพื่อนสนิทหรือกัลยาณมิตรมากกว่า เพราะมันเป็นอะไรที่ last long และอยู่เคียงข้างดูแลซึ่งกันและกันได้ดีกว่า ต้องเรียนนิดนึงว่าสังคมยุคสมัยมันเปลี่ยนไป รักแท้ค่อนข้างหายากมากเลย พี่ก็ไม่มีเวลาไปนั่งหา ไปนั่งหาเข็มหาอะไร เพราะว่าพี่ต้องทำมาหากิน กลัวชีวิตโสดไหมเคยกลัวแต่ไม่กลัวแล้ว เพราะว่าเรียนรู้ที่จะยอมรับกับความเป็นจริงมากกว่า ก็ตอนนี้กำลังจะไปเที่ยวกำลังจะไปไปไปเที่ยวญี่ปุ่นนิดนึง ไปพักผ่อนค่ะ ไปกับแม่ค่ะ <laughs> ไม่ค่ะไม่ก็อาจจะมีกัลยาณมิตรเกาะเกาะหางมาแล้วเดี๋ยวก็ไปดูเขาอีกทีนะคะ อ๋อไม่ค่ะพี่ใหม่กำลังจะไปอีกอีกไม่น่าเกินเจ็ดวันนี่แหละค่ะ ก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยไปสิบวันค่ะ
True Inside ก็ขอให้ทริปนี้เป็นทริปที่ happy สุดๆนะคะ จะได้มีกำลังใจนะคะ แล้วก็มีแรงใจกลับมาสร้างผลงานดีๆให้แฟนๆ ได้คอยติดตามกันต่อไปค่ะ ค่ะทำงานหนักก็ไปพักผ่อนเนอะจะได้ชาร์จแบตกลับมานะคะ
ใช่ ค่ะ